สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องป้าไก่ไอซ์แลนด์นะคะ ป้าไก่ก็ จะพามาชม หิน ชมดิน ชมดอกหญ้า ชมอะไรก็ไม่รู้ชมไปเรื่อยเปื่อย เฉื่อยแฉะนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาน้ำกันพี่น้องมาน้ำกัน อากาศก็ค่อนข้างเย็นเนาะค่ะเนาะ นี่มันเป็นหินภูเขาไฟทั้งนั้นแหละหินเก่าพี่น้อง หินเก่าแล้วบัดนี้หญ้ามันก็แบบว่าขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เห็ดมันก็มักขึ้นตามจังซี่ละจ้ะนี่ เห็นบ่ ไปเราชมด้วยกัน มีคนเดินไปทางนู้นด้วยนะคะเพื่อนเขาเดินไปชม แถวเขาแถวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนาะค่ะเนาะไปชมน้ำกันมาเร็ว นี่ ห้อยหินเก่าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นข่อยเว้าโพดเด้ออุ้ยข่อยสิล้มพี่น้อง นี่ล่ะที่เขาไหลมาเทิร์นกันเทิร์นกัน มันอาจจะมีรูปทรงหลายลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆดู แล้วก็พวกต้นไม้ใบหญ้าเล็กๆมันก็ไปงอกอยู่เนาะด้านล่าง บ่อยากลงไปหมองหันเด้อพี่น้องสิพาเจ้าย่างต่อ เดินต่อไปนะคะ เจอเห็ดดอกหนึ่ง นอนสิกินเลบ่กินเล <laughs> โอ้ยอันหมากไม้อันนี้มันกำลังขึ้นไหมเพื่อนๆนี่กำลังออกดอกนะคะนี่ กำลังออกดอก แต่น่าจะตายก่อนซะมั้งเนี่ยจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณนะพี่น้อง ดูนะคะนี่เขาขึ้นตามร่องนั่นนี่ คนเขาไปเดินกันหลายคนนะหนูๆสองผัวเมียคู่นั้นก็ย่าง พูดอีกสองคนก็ไปน้ำนานนี่ บ้านตรงนี้เขาน่าจะไม่ให้ใครเข้าไปนะคะเขากั้น ไม่มีรถคันไหนเข้าไปได้นะคะนี่บริเวณนี้ มันน่าจะเป็นของหน่วยราชการที่เขา ดูแลบริเวณนี้หรือเปล่าป้าไก่ก็ไม่แน่ใจนะคะ คุณนะ ทางลงพี่น้อง ทางลงข่อย <laughs> เป็นยังไงยายจื้อเดินขึ้นมาทั้งพี่ บ่มีทางให้ย่างบ่ย่าง <laughs> บัดนี้ย่ำลงสิลำบากขึ้นบัดนี้ <laughs> โอ้ยคลิปข่อยก็สมบุกสมบันพี่น้องเอ้ย แต่มันหยังดอก ชมวิวสวยๆภูเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้นะคะเพื่อนๆ คนเขาก็ไปเดินตามป่าสวนทางนู้นนะคะ เขาน่าจะไปเดินเล่นอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้อะนะ นี่ ดูสิหินรอยแตกรอยแยก หินที่มันมาจากภูเขาไฟที่มันเคยปะทุแหละรอยเก่าๆ ข้างล่างก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ด้านข้างก็จะมีต้นไม้เล็กๆขึ้นประปรายเนาะค่ะเนาะ สงสัยป้าไก่อาจจะไม่ได้ไปเดินถึง ต้นสนทางโน้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลอยู่ เพราะว่าสามีไม่ได้ออกมากับหมาเนาะ เราก็กลัวว่าแกจะนั่งรอนาน เดี๋ยวก็จะ บ่นเป็นหมีกินหมา เอ้ยไม่ใช่หมีกินผึ้ง <laughs> ผึ้งกินหมี <laughs> อันนี้ก็รูปีน่ารัสกานะคะ ดอกอะไรก็ไปหมดแล้วแหละ เพราะว่ามันจะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มันก็จะเริ่มเหลืองเริ่มแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อ ดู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  โอ้ยพี่น้องเลย สิ่งมหัศจรรย์มีทั่วโลกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ดูดอกไม้สวยๆเหลืองๆนะคะ นู่นด้านล่างตรงนู้นน่ะ มีบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ เอาไปก็สิสะดุดไปแม่เอ้ย โอ้ยเนาะคอยสิร้องเพลงผู้เดียว ดอกไม้สวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ นู่นเนาะพี่น้องบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นนะที่มันขึ้นแซมอยู่ตามก้อนหินน่ะ เห็นไหมคะ คือต้นเขาจะเล็ก คนก็อาจจะมองไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นต้นอะไร นี่ ต้นไม้ใบหญ้า คนก็ยางกลับมาแล้วเด้พี่น้อง <laughs> คอยยังอยู่คอยยังเลาะอยู่แถวนี้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูบลูเบอร์รี่ข้างๆนี้ก็ได้ เลาะดูข้างๆนี่มันก็จะทรมานนิดนึงนะคะเพื่อน เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างจะ คือมันไม่ค่อย work อะ ดูดิ ทางลงไหม มันสิคืออยู่บ่พี่น้อง มันจะมีไหมนะ คนเขาย่างกันเต็มอยู่พี่น้อง ข้อยก็สิหยุดกล้องแป๊บหนึ่งบ่หยุดดอก เราก็ต้องไปถ่ายเขาไง มาทางนี้กันแล้วกันนะคะ เรามาแบบเบรกทางของชาวบ้านเขา เรามาตรงที่ทางมันลำบาก <laughs> นี่เด้พี่น้องบ่แม่นไปบอกพูดนี่โอ้ยขาข่อยสิแพลงบ่นี่ นี่ นั่นน่ะข้างล่างน่ะ มีแต่ต้นบลูเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องนะแต่บ่ฮู้ว่ามันมีหน่วยบ่ ดูหินนะคะ คนเขาก็เดินนะคะ เดิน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 นู่น เดินออกกำลังกายกัน รอยแตกรอยแยกของหินพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เขาน่าจะเดินไปแถวป่าสนนะคะเพื่อนๆ ไปก็สิกลับกล้องมาหาเจ้าของนั่นล่ะ เพราะว่าคนเขาก็ย่างอยู่ ข้อยสิย่างขึ้นไปหาพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่ฮอดต้นสนดอก เกรงใจผู้พามานะคะ กลัวเขานั่งรอนาน เขาเอารถเขามาบ่ได้ เพราะคันว่าหมาก็สิบ่ได้แล่น อีลุกอีหลุนนำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งดำให้ด้วยนะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องทางใดก็ตาม ขอให้อยู่ดีมีแรง สมความปรารถนาทุกประการเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งช่องแล้วก็ อย่าลืมค่ะพี่น้องอย่าลืม ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ เนี่ยอยู่ไอซ์แลนด์นี่ย่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ข้อยลำบากตั้งแต่ข้อยมาอยู่แรกๆพู้นพี่น้องเอ้ย ย่างแล้วขี่จักรยานคันข้างๆคันหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ ก็อยู่จนมาได้จนฮอดซุมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างมันก็แค่ภาพลวงตานะคะ <laughs> เราต้องสู้ต่อไปค่ะ ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปเด้อค่ะเด้อ ปันย่างขึ้นเข็นครกขึ้นภูเขา <laughs> เมื่อย มอยลาย <laughs> ลมสิพัดหมวก เบิ่งลมเด้อ พุ่นน่ะ หมามานำเจ้าของ แล่นดุยๆอยู่ ใคร หมากระตาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ย่างนำป้าไก่จนเมื่อยละ สวัสดีค่ะ